มีบุตรชายหนึ่งคน ไม่ไม่ออกมาไม่ปกติคือว่าน้องไม่มีรูทวารแล้วทีนี้ก็ได้รับการรักษาจากโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ แล้ว ผ่าตัดสามครั้งแล้วไม่หายค่ะทรมานมาก สองอาทิตย์หนึ่งจะสวนสักครั้งหนึ่งค่ะ ก็ทุกวันนี้ก็คือน้องต้องใส่แพมเพิร์สตลอดเพราะว่าน้องเหมือนถ่ายเองไม่ค่อยได้คือว่าไหลตลอดเวลา แน่นท้องมากๆคือน้องจะเกิดอาการคือว่าไม่สบาย เราก็ต้องพยายามสวนสองอาทิตย์จะสวนสักครั้งหนึ่ง ค่ะ ก็อยากให้น้องหายและน้องตอนนี้น้องอายุสี่ขวบแล้วก็อยากให้น้องเข้าโรงเรียนได้เหมือนอย่างเด็กทั่วไปค่ะ
ค่ะทางอบตเราเนี่ย ก็ได้รับแจ้งจากทางผู้นำหมู่บ้านค่ะว่า มีเด็กที่มีความผิดปกติอยู่ตรงนี้ก็เลยมาดูแลด้วยการประสานไปทางพัฒนาสังคมจังหวัดนครสวรรค์ใช้งบประมาณของอบตบ้างซึ่งงบประมาณของอบตก็ มีไม่มากนักเดิมทีแล้วเนี่ยการประชาสัมพันธ์ข่าวของน้องแล้วก็แม่แล้วก็ครอบครัวเนี้ยก็คือเกิดจากการที่ทางครอบครัวเนี่ย มีอาชีพเก็บของเก่าขายเมื่อเก็บของเก่าไปขายเสร็จแล้วทางเจ้า ลูกของเจ้าของร้านขายรับซื้อเนี่ยเขาก็ไปลงเฟซให้ค่ะก็เลยมีการแชร์กันออกไปทำให้น้องมีโอกาสที่ดีที่สามารถจะ ไปหาหมอเพื่อเพื่อรักษาสุขภาพให้ให้กลับมาใช้ชีวิตปกติเหมือนกับเด็กทั่วไป ขณะนี้ทาง ทางสุขภาพร่างกายแม้ว่าจะเอ่อจะป่วยแบบนี้แต่ว่าสมองดีมากแล้วเป็นเด็กอารมณ์ดีค่ะ ค่ะสำหรับการจะติดต่อสื่อสารกับทางครอบครัวเด็กนะคะเนื่องจากว่าในบ้านของครอบครัวเด็กเนี่ยไม่สามารถติดต่อทางเว็บไซต์หรือทางอินเทอร์เน็ตได้ก็ต้องติดต่อผ่านทางอบต.โพธิ์ประสาทนะคะถ้าเป็นเบอร์โทรศัพท์ก็จะเป็นเบอร์ศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด แปด สาม ห้า หก หกนะคะแล้วก็ เบอร์ของนักพัฒนาชุมชนนะคะศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สอง เก้า หนึ่ง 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 แปดนะคะสุดท้ายคือท่านนายกอบต.นะคะท่านนายกวินัยมีเพชรศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่สำหรับตัวพี่เองก็คือพี่ต๋อยค่ะติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด เก้า หก สี่ ศูนย์ ห้า สอง หก เก้าหรือ